ประเด็นปัญหาเรื่องปุ๋ยของภาคเกษตรกรเนี่ย ผมได้รับปัญหามาหลายเดือนแล้วนะ ก็ค่อยๆทยอยขึ้นนะครับแล้วก็ผมก็เคย ไปยื่นกระทู้ถามของรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงพาณิชย์ และในส่วนของกระทรวงเกษตรด้วย ปรากฏว่าในพื้นที่เนี่ยที่ผมลงในพื้นที่ก็มีทั้งตัวแทนชาวสวนปาล์มนะครับส่วนใหญ่จะเป็นสวนปาล์มและก็สวนยาง แล้วก็พืชผลอื่นๆนะครับ ก็มาบอกว่าในส่วนของแม่ปุ๋ยนี่ก็คือสูตรหลัก NPK ก็เช่นสูตรหลักก็ 0060 20 20 0 อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งราคาในปัจจุบันนี้สูงกว่าในราคาในอดีตเป็นร้อยเท่า นะครับสูงเป็นเท่าตัวเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งมีเงิน ก็ไม่มีปุ๋ยให้ซื้อ นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นเนี่ย เท่าที่ทราบมาเนี่ยจากตัวแทนขายปุ๋ยเนี่ยเขาบอกว่าโรงงานเนี่ยไม่มีของนะครับ แล้วก็สอบถามแล้วเนี่ยเขาบอกว่า แม่ปุ๋ยเนี่ย การนำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยก็นำเข้าไม่ได้นำเข้าน้อย และก็ราคาก็สูง ก็เป็นหลักธรรมดาที่พ่อค้าคนกลางเนี่ยเวลาราคาสูงเนี่ยเขาก็จะบอกว่าต้นทุนการผลิตหรือที่มาของการนำเข้าเนี่ยก็ราคาสูงเขาก็ต้องบวกราคาตาม ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของรัฐบาล ที่ ควบคุมในเรื่องของการนำเข้าแม่ปุ๋ย ต้องไปดูว่าการนำเข้าแม่ปุ๋ยเนี่ย จากต่างประเทศไม่ว่าจะตอนนี้อาจจะมีประเทศจีนของรัสเซียหรือของ ยุโรปนะครับของอเมริกาเนี่ยว่า แม่ปุ๋ยที่เรานำเข้ามาเนี่ย ประเทศไหนที่ พอจะนำเข้ามาช่วยเกษตรกรได้บ้าง นะครับแล้วก็ประการที่2ก็คือพ่อค้าคนกลาง ในการนำเข้ามานั้นเนี่ยก็ต้องไปดูว่า เขาเก็บสต็อกเอาไว้เพื่อที่จะ โกงราคาเพื่อที่จะให้สินค้าไม่มีแล้วก็จะ ขึ้นราคา นะครับก็2ประการนี้เนี่ย ก็ต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาล อีกเรื่องหนึ่งก็คือต้องมาช่วยในเรื่องของ การชดเชย เยียวยาของปุ๋ยเคมีเนี่ยก็มีหลายรูปแบบด้วยกัน เช่นในเรื่องของการไปลดภาษีการนำเข้าแม่ปุ๋ย นะครับหรือหากองทุนอื่นในการสนับสนุน ในการนำเข้าหรือว่ายกเว้น ระเบียบข้อบังคับ ในการที่บริษัทนำเข้าเนี่ย นำเข้าปุ๋ยมาแล้วก็มีปัญหาเนี่ยอาจจะรัฐบาลอาจจะต้องไป หาแม่ปุ๋ยจากประเทศอื่นที่มีอยู่นะครับซึ่งก็มีหลายประเทศ ก็ผมยังมองไม่เห็นในเรื่องของความสามารถที่รัฐบาลแสดงภาพลักษณ์อันนี้ให้ชัดเจน กลับกันเนี่ย <coughs> ทางรัฐบาลเนี่ย ไปฉกฉวยในเรื่องของราคาปาล์มที่ขึ้นมา9 บาทว่าเป็นผลงานของรัฐบาล ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ฝีมือของรัฐบาล ในการที่ราคาปาล์มเนี่ยขึ้น9 บาท มันเป็นฝีมือของกรรมาธิการของสสที่ยื่นญัตติในการตั้ง กรรมาธิการวิสามัญในเรื่องของ การป้องกันและลักลอบน้ำมันปาล์มหนีภาษี เข้ามาในประเทศ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประกอบกับในเรื่องของโควิด ชายแดนที่ เราติดกับเพื่อนบ้านที่สามารถนำน้ำมันผิดกฎหมายเข้ามาเนี่ยก็เข้ามาไม่ได้ อันนี้เป็น2ปัจจัยนะครับ ที่จะทำให้ราคาปาล์มทลายเนี่ยทะลุ8 บาทเป็น9 บาทไม่เคยมีประวัติศาสตร์ใดมาก่อนเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่าดีใจ ที่ราคาปาล์ม 8-9 บาท แต่ปาล์มไม่เป็นผลเนื่องจากว่าปาล์มไม่ได้ใส่ปุ๋ย เพราะฉะนั้นผลผลิตของปาล์มน้ำมันเนี่ยถ้าเมื่อไหร่เราเกษตรกรไม่เติมปุ๋ย ผลปาล์มก็น้อยลง นะครับแต่เมื่อเราซื้อปุ๋ยในราคาสูง ผลผลิตปาล์ม ขายได้ในราคาสูงพอหักกบลบหนี้แล้วก็ไม่ต่างอะไรกับ ผลปาล์มราคา2 บาท 3 บาท